ยานยนต์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเส้นทางยานยนต์วันนี้รายการสดครับ ENERGY REFORM ผู้นำด้านระบบแก๊สรถยนต์อันดับหนึ่งในประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับโลกจากอิตาลี 100% ได้ทำการวิจัยและพัฒนาระบบแก๊สสำหรับรถยนต์ดีเซล ซึ่งพัฒนาตรงตามรุ่นของเครื่องยนต์ดีเซลโดยเฉพาะให้สามารถติดตั้งระบบแก๊ส NGV ของ ENERGY REFORM ได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องดัดแปลงเครื่องยนต์ สามารถช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้ประมาณ 35% โดยรักษาสมรรถนะของเครื่องยนต์ได้เต็มกำลังและปลอดภัยต่อเครื่องยนต์ทุกรอบและสภาพการทำงานจริง ติดตั้งโดยผู้ชำนาญการเฉพาะศูนย์ Energy และตัวแทนจำหน่ายในเครือที่ผ่านการอบรมจาก ENERGY REFORM แล้วเท่านั้น เพื่อให้การติดตั้งเป็นไปตามมาตรฐานและได้รับการรับประกันอย่างครบถ้วนจาก ENERGY REFORM สอบถามข้อมูลการติดตั้งแก๊ส NGV กับ ENERGY REFORM ได้ที่ call center 02 515 0022 02 515 0022 นะครับ